ท่ามกลางลมทะเลที่สงบนิ่ง แต่แฝงเร้นไว้ด้วยความลึกลับมีเกาะแห่งหนึ่ง ที่ห้ามผู้หญิงทุกคนเหยียบย่างเข้าไป ตลอดกาลเกาะที่ซึ่ง ผู้ชายที่ได้รับอนุญาตต้องเปลือยกายทั้งหมด เพื่อทำพิธีชำระล้าง ก่อนจะก้าวเท้าขึ้นไปบนฝั่ง และเป็นเกาะที่เล่าขานกันว่า หากใครหยิบสิ่งใดติดมือกลับออกมา แม้จะเป็นเพียงใบไม้หรือก้อนหิน นั่นอาจเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาได้ทำในชีวิต ทำไม สถานที่ลึกลับกลางทะเลระหว่างญี่ปุ่นและเกาหลีแห่งนี้ ถึงได้มีกฎอันน่าพิศวง มันซ่อนความลับอะไรไว้กันแน่ วิดีโอนี้จะพาคุณไปไขทุกปริศนาของโอกิโนะชิมะ เกาะต้องห้ามแห่งทวยเทพ พร้อมกันครับ
กฎเหล็กที่มิอาจฝ่าฝืน
กฎของโอกิโนชิมะ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าขาน แต่เป็นข้อปฏิบัติอันศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมานานนับศตวรรษ กฎข้อแรกที่โด่งดังที่สุด คือการห้ามผู้หญิงขึ้นเกาะโดยเด็ดขาด มีทฤษฎีมากมายที่พยายามอธิบาย บางก็ว่าเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องความบริสุทธิ์ บางก็อ้างว่า เพื่อปกป้องพวกเธอจากอันตรายในการเดินทางข้ามทะเล แต่เหตุผลที่แท้จริงนั้น เกี่ยวข้องโดยตรงกับเจ้าของที่แท้จริงของเกาะแห่งนี้ ส่วนผู้ชายที่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปบนเกาะ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด พวกเขาต้องถอดเสื้อผ้าทั้งหมด เดินลงสู่ทะเล เพื่อชำระล้างร่างกายให้บริสุทธิ์ และเมื่อกลับออกมา ก็ห้ามบอกเล่าสิ่งที่ได้พบเห็นแก่ผู้ใด และที่สำคัญที่สุด คือห้ามนำสิ่งของใด ๆ ออกมาจากเกาะ ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่ากฎเหล่านี้คือการปกป้องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือเป็นเพียงการกีดกัน ลองคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณกันนะครับ
เทพี ผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเล
แล้วใครกันคือ เจ้าของเกาะแห่งนี้คำตอบคือ เทพธิดาสามพี่น้องแห่งชินโต หรือที่รู้จักกันในนาม มุนากตะซันโจจิน เทพผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเล ตามตำนานโบราณ เทพีทั้งสามได้รับบัญชาจากสวรรค์ให้มาสถิตอยู่ ณเส้นทางเดินเรือที่อันตรายที่สุด เพื่อคุ้มครองนักเดินทาง และราชวงศ์ญี่ปุ่นให้ปลอดภัย เกาะโอกิโนชิมะแห่งนี้ คือที่ประทับขององค์พี่ใหญ่ทาโกริฮิเมะโนคามิ ด้วยเหตุนี้ ทั้งเกาะจึงถูกมองเสมือนร่างกายของเทพเจ้า การก้าวขึ้นไปบนเกาะ จึงเปรียบเสมือนการเดินเข้าสู่ร่างกายของท่านโดยตรง เหล่ากะลาสีเรือและทูตที่เดินทางผ่านน่านน้ำสายนี้ จึงมักจะหยุดเพื่อสวดภาวนา และถวายเครื่องบูชา และการถวายเครื่องบูชานี้เอง ที่ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความลับอันยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งถูกเก็บซ่อนไว้บนเกาะแห่งนี้
คลังสมบัติ 80,000 คำอธิษฐาน
แต่สิ่งที่ทำให้โลกต้องตะลึง ไม่ใช่เพียงกฎอันเข้มงวด แต่คือมรดกที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังตลอดหลายร้อยปี วัตถุโบราณล้ำค่า ที่ถูกถวายเป็นเครื่องบูชา มีจำนวนมากถึง 80,000 ชิ้น และในบรรดาสมบัติเหล่านั้น มีอยู่3ชิ้น ที่ทำให้นักโบราณคดีต้องตกตะลึงมากที่สุด ชิ้นแรก คือแหวนทองคำจากคาบสมุทรเกาหลี ชิ้นที่สอง และที่น่าทึ่งคือ ถ้วยแก้วเจียระไนจากดินแดนเปอร์เซียอันไกลโพ้น มันเดินทางมาถึงที่นี่ได้อย่างไร และชิ้นที่ 3 กระจกสำริดจากจีนแผ่นดินใหญ่ ที่มีลวดลายงดงามวิจิตรบ่งบอกถึงอำนาจและความมั่งคั่งในยุคสมัยนั้น นี่เป็นเพียงตัวอย่างจากสมบัติมหาศาล ที่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติแห่งชาติของญี่ปุ่น เกาะโอกิโนชิมะ จึงไม่ต่างอะไรกับไทม์แคปซูล ที่ไม่ได้เก็บไว้เพียงของมีค่าทางวัตถุ แต่ยังเก็บงำคำอธิษฐาน และความศรัทธาของผู้คนนับไม่ถ้วน ที่เคยฝากชีวิตไว้กับเทพีผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเล
มรดกแห่งศรัทธา
ปัจจุบัน เกาะโอกิโนชิมะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความสำคัญที่ไม่มีใครเทียบได้ของเกาะแห่งนี้ กฎยังคงถูกปฏิบัติ และเทพเจ้ายังคงเฝ้ามองอยู่เสมอ โอกิโนชิมะจึงไม่ใช่เพียงเกาะต้องห้าม แต่มันคือเครื่องเตือนใจว่าศรัทธาของมนุษย์นั้นทรงพลังเพียงใด และการเคารพต่อธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือสิ่งที่ทำให้มรดกอันล้ำค่าเช่นนี้ ยังคงอยู่รอดปลอดภัยมาได้ จนถึงปัจจุบัน แล้วสำหรับคุณ คิดว่ากฎข้อห้ามที่เข้มงวดเหล่านี้ คือสิ่งจำเป็นเพื่อปกป้องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือเป็นเพียงความเชื่อที่อาจต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไขปริศนามาด้วยกันจนจบครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับ จากทั่วทุกมุมโลกนะครับ